สวัสดีนะจ๊ะเอ้ย Tutaphafan ค่ะ มาเอ้ยนภาเอเตอร์คลิปนี่ นี่ค่ะ เอ้ยนภามากินเค้ก เค้กแอปเปิ้ล เค้กแอปเปิ้ลค่ะ มา เค้กแอปเปิ้ลกับอัน นี่บอกค่ะ อันตัดเพิ่น ตัดสะก่อนแม่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้าเบิ่งเอ้ยหั่นหั่นก่อนดู เค้กแอปเปิ้ลค่ะ นี่ เป็นแต่แซ่บเลยค่ะ นี่จ้า มา มากินน้ำเอ้ยนะจ้าเนื้อนี่ค่ะ แซ่บหอมหอม นี่บ่จ้านี่ฮะ เค้กแอปเปิ้ล เอาเอ้ยเอาวางไว้นี่ก่อนนะคะเนาะ นี่ เค้กแอปเปิ้ลกับเต๋อ นี่บ่ค่ะ กับพี่กาแฟดำ มาวันนี้ก็มากินอัน เค้กแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเนาะค่ะเค้กแอปเปิ้ลทาร์ต อันผู้ถามมาว่าน่ะเป็นอันทาร์ตก็บ่แม่นมันสิเป็นโอเค้กมันบอกก็เอิ้นเค้กแอปเปิ้ล เอิ้นเค้กหมากแอปเปิ้ลเนาะค่ะเนาะอันก็เอิ้นตามผู้พันที่พัน พันเอ็ดมาเฮอกินนะบ่ค่ะเอาเพราะว่าเอ้ยบ่ได้ทำเด้อค่ะอันนี้ อันเค้กหมากแอปเปิ้ลมาค่ะมากินก็เอ้ย Tutaphafan ได้จ้าแซ่บเด้อค่ะนี่ เค้กหมักแอปเปิ้ล อืม หอมหอม ผมเออเบิ่ง หอมค่ะหอมปากขนาดเลยแซ่บแซ่บ แซ่บหอมหอม เอามีแหงหอมกาแฟน้ำค่ะกินกับกาแฟแซ่บบ่คนบ่กินกาแฟก็ กินกับน้ำสาเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นชอบกินกันกันนะ โอ้แซ่บค่ะมีแฮงมีแฮง อืมแซ่บ เอา เค้กหมากแอปเปิ้ลกับกาแฟดำเนาะจะแซ่บค่ะมีแฮงหอมปาก มาเอ้ยนะเสาก็มานะอัน เพี่ยเอ้ยนะกินเพี่ยเอ้ยนะอันนั้นค่ะมันนะเหิงพุ่นเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้า